โอ้โห โอ้โห อะไร โอ้ย มานี่มามา ตื่นเต้น ได้ไปเที่ยว หมาตื่นเต้น สวัสดีค่ะ Santa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราพาซานต้ามาเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ โดยที่เราเนี่ยเห็นว่าวันนี้อากาศช่วงนี้ดีกว่า ช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยเป็นปุบปับทริปนะคะ เหมือนคิดเมื่อวาน แล้วก็จองแล้วก็มาวันนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สามสองสาม แคมป์นะคะ เป็นจุดกางเต็นท์ที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็ติดริมแม่น้ำแควใหญ่ด้วยนะคะ ก็เขาอนุญาตให้ นำน้องหมามาได้นะคะ แล้วก็ให้น้องหมาเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพากันมาดูนะคะว่าที่นี่มี จุดกางเต็นท์เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยถ้าใครไม่อยากจะมากางเต็นท์เนี่ยเขาก็จะมีเป็น slow bar ด้วยนะคะ เป็นขายชากาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาจิบชาจิบกาแฟชมวิวแม่น้ำได้นะคะ วิวสวยมากๆ แล้วก็วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะที่นี่นะคะเดินทางจากกรุงเทพมาก็คือง่ายมากเลยนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ที่เขาชื่อ สามสองสาม แคมป์เนี่ยก็เพราะว่าเส้นหลักของการมากาญจนบุรีเนาะก็คือเส้น ทางหลวง สามสองสาม นั่นเองนะคะ นี่นะคะเราก็ได้ทำการกางทาร์ปเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อซานต้ากางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำอาหารกินกันตอนกลางวันนะคะ นี่นะคะวิวนี่เรากางติด ริมแม่น้ำแควใหญ่ เราเคยไปที่ลานกระต่ายกินเนื้อมาแล้วนะคะอันนั้นจะเป็นริมแม่น้ำแควน้อยเนาะ แล้วก็เลยมาริมแม่น้ำแควใหญ่ซะหน่อย เหมือนเราอยู่แบบธรรมชาติมากๆเลยเนาะแบบมีความแบบนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอแพนมาทางซ้ายของลานก็คือ เจอวัดสองวัดเลยจ้า ทางด้านวิวทางด้านซ้ายของลานนะคะ จะเป็นเหมือนบรรจบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของแม่น้ำด้วยความที่เรามาตอนแบบเออดูเมฆครึ้มมาก คือตั้งแต่มายังไม่เจอแดดเลยนะ ก็คือครึ้มตั้งแต่กรุงเทพมาจนถึงกาญจนบุรีก็ยังไม่เจอแดดเลยนะคะ เรียกได้ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันทั้งประเทศหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะไม่เห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้อากาศอะมันไม่ร้อน แล้วเราก็สามารถอยู่ อ่าตอนกลางวันได้ยาวๆเลยนะคะนี่ ดูต้นมะขามหรืออะไรอะ ไม่รู้ว่าต้นน่าจะเป็นต้นมะขามเหมือนกัน เนี่ยดูความยิ่งใหญ่ของต้นมะขามต้นไม้ต่างๆ คือมันร่มมากเลยนะคะ ถ้าใครมาแล้วก็กลัวร้อนเนี่ย ให้กางแบบตรงช่วงใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ คือจะร่มมาก แล้วก็ร่มทั้งวันด้วยนะคะ ส่วนตรงเราก็อาจจะเยื้องออกมานิดนึง เพราะว่าเราอยากได้แบบริมน้ำเนาะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็ชมวิวไปด้วย อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นท่าน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุด ขึ้นลงเรือต่างๆนะคะ ก็มาขึ้นลงกันที่นี่ แต่ว่าอันนี้น้ำขึ้นนิดนึงเนาะ ก็จะท่วมๆหน่อย อ่า มันจะมีจุดที่ให้น้องหมาลงได้นะคะ อย่างสมมติว่าน้องหมาคนไหนแบบอาจจะไม่กระโดดลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นจุด อ่า ตรงนี้เลยมันจะเป็นชายหาดเล็กน้อย มันจะค่อยๆลาดลงไปนะคะ เป็นทรายแล้วค่อยๆไล่ลงไป ก็จะทำให้น้องหมาตัวเล็กหรืออะไรเงี้ยมาเล่นตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงกลางแม่น้ำก็น่าจะลึกอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่นี่นะคะ เราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ ถ้าสุนัขของเราขับถ่ายต้องเก็บนะคะ ห้ามมีการแบบเออไม่เป็นไรอยู่บนพื้นหญ้า เดี๋ยวแบบเออมันก็สลายเป็นปุ๋ยไปเอง คือคือไม่ควรนะคะ เพราะว่าเอ่อมันจะมีเชื้อโรคหรือว่าคนอื่นนะอาจจะมาเหยียบได้นะคะ เราก็ต้องรับผิดชอบด้วยการแบบเก็บอุจจิของน้องๆเราด้วยนะคะ ทุกๆลานเขาก็จะได้ให้เราอ่ะพาหมามาเที่ยว พาหมามาเข้าลานได้นะคะ เฮ้ย มันเย็นสบายอยู่คนเดียวอ่ะ มันเย็นสบายอยู่คนเดียว Santa เย็นสบายขอมือหน่อย ขอมือหน่อย โอ้ โอเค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 ขอมือหน่อย โอ้ให้มือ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  โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรง Slow Bar Coffee นะคะของ สามสองสาม Camp กันนะ อันนี้นะคะเป็นพี่ออฟนะคะ เจ้าของแคมป์ที่นี่นะคะ
สวัสดีครับ
พี่ออฟก็มาเปิด ลานตรงนี้นี่คือตรงอำเภอเมืองเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับอำเภอเมืองเลยคือ ข้ามฝั่งสะพานมาก็เป็นอีกโลกหนึ่งเลยแล้วเป็นป่าเลยครับอ่าสะดวกด้วยครับ
ใช่สวยมากบรรยากาศดีมาก แล้วก็วันนี้อากาศเย็นด้วยนะคะ
ครับ
คือแบบอากาศดีมากๆ
ครับ
ที่นี่นอกจากอ่าจะมีบริการจุดกางเต็นท์แล้วมีมีบริการอะไรอีกบ้างนะคะ
ก็เอ่อมีบริการเอ่อให้เช่าเจ็ตสกีครับแล้วก็พาย ซัพบอร์ดพายเรือคายักแล้วก็เล่นน้ำเอ่อล่องเรือทานอาหารได้ครับไปชม
อ๋อ อ๋อมีล่องล่องเรือทานอาหารด้วยค่ะ
ใช่ครับชมสะพานน้ำแควแล้วก็ชมบรรยากาศริมสองข้างทางครับ
อ๋อดีมากๆเลย คือถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ได้มากางเต็นท์ก็สามารถจะมาเช่าอ่ากิจกรรมทางน้ำ
ได้หมดครับ
ต่างๆได้หมดเลยเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ที่นี่กางเต็นท์อ่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับอือฮึ อ่ากางเต็นท์ก็เป็นเอ่อ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ มีปลั๊กให้เสียบครับ มีห้องน้ำให้บริการ
อืมค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เออแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถพวก camper van หรือว่ารถบ้านอะไรเงี้ยคือท่านละสองร้อย
ค่ะ อ่าท่านละสองร้อยค่ะ
ครับใช่ครับ
ก็มีไฟให้ต่ออะไรแบบสะดวกสบายนะคะ
ใช่ครับ ครับ
โอเค ก็คือถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือสามารถที่จะเข้ามากางเต็นท์ที่นี่กันได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้มากางเนี่ย ก็สามารถมาชิมกาแฟของพี่ออฟได้นะคะ นี่ดูรถแบบว่าเท่มากๆเลยนะคะ นี่ใครอยากมาชิลๆแบบนี้ก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคนกาญจนบุรีก็แวะมาชิมกาแฟที่นี่ได้เลยนะ ส่วนคนกรุงเทพก็ถ้ามีเวลาอย่างเราอย่างวันนี้เรามาแค่แค่ one day trip เองนะ เออ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะขับรถนะคะ มาจากกรุงเทพตอนเย็นเนี่ยค่อยกลับเนี่ยก็เหมือนมากินบรรยากาศเนี่ยก็คุ้มอยู่นะดู อ่า อันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำอาจจะยังมีไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้สอบถามพี่ออฟแล้วที่นี่เนี่ยเปิดใหม่เลยนะคะ ใหม่แบบกิ้งกิ้งเพิ่งเปิดมาได้แบบไม่เกินแบบสามเดือนอะไรอย่างงี้นะ อ่า ห้องน้ำอาจจะแบบว่ามีมีห้องสุดท้ายนะคะ ที่ไม่ใช่เป็นยองยองนะ นี่จะเป็นห้องน้ำชาย ด้านหลังเป็นแอบเป็นบ่อบัวนิดนึงนะ บริเวณนี้ก็เป็นจุดล้างจานนะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีถังขยะไว้ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ตอนเที่ยงนะคะ เรามาทำชาบูกินกันค่ะ วันนี้มี เนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวนะคะ แล้วก็มีชาบูแล้วก็มีส่วนของเนื้อย่างด้วยนะคะ ก็ ตอนนี้กำลังเริ่มทำนะคะ อากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อากาศตอนนี้ ยี่สิบแปดองศา
ยี่สิบแปด องศาที่ไม่มีแดด แล้วก็นั่งอยู่ใต้ทาร์ปนะคะ ก็ไม่ร้อนเลยเนาะ เนี่ย
ใช่ อันนี้เที่ยงเที่ยงเลยนะ เที่ยงสี่ห้า
เที่ยงกว่า เออ จะบ่ายโมงแล้ว คือไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็กะว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะคะ ก็จะให้ซานต้า ลงเล่นน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าซานต้าเล่นน้ำจะมันแค่ไหนค่ะ กินน้ำว่ะ ตามมานี่ ตามมานี่ก่อน เออ ลงเลย ลงเลย เออ เออ ลงไปเลย ลงไปแล้วครับ โอ้ ลงไปแล้วครับ โอ้โห มาเร็ว มาเร็ว มานี่เร็ว โอ้โห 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 ตอนนี้เราใช้สาย สามสิบ เมตรนะคะ ในการให้ซานต้าลงเล่นน้ำนะคะ เผื่อว่า จะไหลออกไป แต่ตรงกลางก็มีความแรงอยู่นิดหน่อย ซานต้าโดดขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลย ไปไปจำตรงนู้นดิ จำลึกๆหน่อย ไป เออ ว่ายไม่ไป ติดสาย โอ้ย เวอร์มาก เวอร์มาก โอ้โห โอ้โห เก่งมาก มาเร็ว มาเร็ว เอามาให้แม่เร็ว ที่บอกว่าฟ้าครึมๆมาทั้งวันนะคะ ก็มาแดดออกตอนที่เราเล่นกับซานต้า ก็คือหมาเย็นไงแต่ว่าคนน่ะร้อน <laughs> แต่ซานต้า happy มากเลยค่ะ เออ มาหน้ากล้องแล้วมาล้มหน้ากล้องด้วยนะ โอ๊ยเกินไปเปล่า
ไว้เป็นภาพนิ่งอะ
ก็จะได้ขาชี้ฟ้าอะไรแบบเนี้ย ไปก่อนไงไปก่อน ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะคะสี่โมงกว่าแล้ว ตอนนี้ซานต้าเหนื่อยมาก ซานต้าได้เล่นน้ำมาประมาณสองชั่วโมงกว่านะคะ แล้วเราก็ให้ซานต้าพักแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อ่ากำลังทยอยเก็บทาร์ปเก็บของกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะพาซานต้าไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็กลับกรุงเทพกันนะคะ ก็สำหรับทริปนี้นะคะ เป็นทริปสั้นๆ ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ ถือว่าบรรยากาศดีเลยนะ ก็คืออ่าที่นี่ก็ติดริมแม่น้ำด้วย แล้วก็มีที่ที่สำหรับให้น้องหมาลงลงเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ คือตัวแม่น้ำเองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ายังไงดี เป็นแม่น้ำแควใหญ่ แต่ว่าเป็นเหมือนซอยอ่ะเขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำที่เป็นสายย่อยของแม่น้ำแควใหญ่อีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวแม่น้ำเองอ่ะจะไม่ได้แบบกว้างหรือว่าไม่ได้มีความเชี่ยวมากนะคะอ่าน้องหมาหรือว่าเด็กๆสามารถเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็ใครชอบบรรยากาศชิลๆร่มไม้เยอะๆนะคะลานนี้นะคะก็ตอบโจทย์นะคะกางเต็นท์ได้เลยนะคะ ก็ลานกางเต็นท์นี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีพื้นที่กว้างใหญ่มากนะคะ ก็ลองสอบถามลองจองมากับเพจ สามสองสาม Camp ก่อนได้นะคะ สำหรับทริปนี้นะคะก็เป็นทริปสั้นๆนะคะ ที่แบบมาเปลี่ยนบรรยากาศกันเนาะที่กาญจนบุรีนะคะ ใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ช่อง Santa Channel นะคะ แล้วก็ทริปหน้าเราจะไปไหนกันอีกนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ Santa Channel ไปก่อนนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย
อืม สบายไหมครับคุณชาย สบายไหมครับ สบายไหมครับคุณชายต้า
สะบัดอีกรอบหรือเปล่า?